คุกเข่าขอแต่งงานจ้า
เลิ ศแสดงความยินดีด้วยนะคะคุณณปภา
อ่าโอ้โห คบดูใจกันมาสองปี
เนี่ยเนี่ยขอขอ
ค่
แล้ว
แต่งงานแต่เขาเหมาะกันนะคู่นี้
ะ น่าร
อ่าเขาช่วั
ก
เหมาะ
ยกันทำมาหากินนะ
อืม
ผู้ชายรักมากนะติดแฮชแท็กกันกราดยิงพารากอนกลับมาติดเทรนด์ X อีกครั้งนะครับ
อืม
ครับ
หลังจากอัยการตีกลับสำนวนคืนตำรวจทำให้ยังไม่สามารถแจ้งข้อกล่าวหาดำเนินคดีกับผู้ต้องหาได้จนสถานพินิจต้องปล่อยตัวออกมาก่อนเพราะหมดอำนาจในการควบคุมตัวเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมที่ผ่านมานะครับ
อืม เจ็ดวันอันตรายในช่วงปีใหม่นะครับเฉพาะวันที่หนึ่งมกราคมนะครับก็มีอุบัติเหตุเกิดขึ้น สี่ร้อยสิบเก้า ครั้งครับมีผู้บาดเจ็บ
ว้าว
สี่ร้อยยี่สิบสอง คนครับเสียชีวิต
ค่ะ
หกสิบสอง ราย
อืม
ข่าวดีต้อนรับปีใหม่อีกนะครับคุณแพทณปภา
ค่ะ เจอเขาเมื่อเช้าเองนะ
อืม
เอาเหรอ
ไปเจอเขามาเมื่อเช้านี้
อืม
หน้าตาสดใสมาก
ล่าสุด
ใส่ชุดแดงแป๊ด
น้องพี เอ้ยไม่ใช่น้องพี
แฟนเขา
<laughs>
พีแฟนเขาแฟนที่เด็กเด็กนอกนะคนนี้
อ่า
อา
อ่า
อ่าคุกเข่าขอแต่งงานจ้
เลิ
อื
า
ศ แสดงความยินดี
ม
อ่าโอ้โห
ด้วยนะคะคุณณปภา
คบดูใจกันมาสองปี
เนี่ยเนี่ยขอขอ
ค่
แล้ว
แต่งงานแต่เขาเหมาะกันนะคู่นี้
ะ น่าร
อ่าเขาช่วั
ก
เหมาะ
ยกันทำมาหากินนะ
อืม
ผู้ชายรักมากนะดูจากในไลฟ์สดผู้ชายรักเทิดทูนน้องแพทมาก
เออ
ค่ะ
โอ้โห
ดีใจด้วยนะแพทนะ
ยินดีด้วย
กราดยิงที่พารากอน
อ่าอ่า
ใช่ คนนั้นไง
ปล่อยไปแล้วปล่อยเด็กอายุสิบสี่เพราะว่า
อ๋อ เหรอ
เรื่องราวมันซับซ้อนนะพี่พี่อธิบายให้ฟังหน่อย
หมด ใช่ใช่มันหมดไปเพราะว่าตามยิงกราดที่พารากอนเมื่อข่าวดังเมื่อปีที่แล้วเมื่อปลายปลายปลายช่วงช่วงสิ้นปีที่ผ่านมาแฮชแท็กติดแฮชแท็กกันกราดยิงพารากอนกลับมาติดเทรนด์ X อีกครั้งนะครับ
อืม
ครับ
หลังจากอัยการตีกลับสำนวนคืนตำรวจทำให้ยังไม่สามารถแจ้งข้อกล่าวหาดำเนินคดีกับผู้ต้องหาได้จนสถานพินิจต้องปล่อยตัวออกมาก่อนเพราะหมดอำนาจในการควบคุมตัวเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมที่ผ่านมานะครับซึ่งการตีกลับสำนวนในครั้งนี้ทางอัยการบอกว่าสำนวนดังกล่าวเป็นการสอบสวนที่ไม่ได้เห็นชอบด้วยกฎหมายเพราะการสอบสวนผู้ก่อเหตุซึ่งเป็นเยาวชนอายุสิบสี่ปีทางตำรวจยังไม่ได้รับการอนุญาตจากแพทย์รวมถึงแพทย์ยืนยันด้วยว่าผู้ก่อเหตุยังไม่สามารถต่อสู้คดีได้เพราะยังไม่มีความเข้าใจในข้อกล่าวหาพูดคุยตอบคำถามควบคุมอารมณ์และพฤติกรรมไม่ได้
อืม
ค่ะ
อืม
นะตอนนี้จึงจำเป็นต้องปล่อยตัวผู้ก่อเหตุไปรักษาอาการทางจิตเวชก่อน
จ้า
นะครับต่อจนกว่าจะหายเพื่อเป็นการป้องกันอันตรายของเด็กที่อาจก่อกับสังคมและต้องหาสาเหตุการก่อเหตุครั้งนี้ด้วย
อืม
อ่า
แม้เขาก็พูดมาตลอดนะว่า
ก็ตามตาม
ก่อเหตุเพราะ
ขั้น
เนื้อเรื่องทั้งหมดเนี่ยก็
อะไร
อืมขั้นตอนเขาต้อง
คือ
อืม
ยังไงอะคะ?
มันไปต้องไปตามแบบหลักนิติจิตเวชนะครับซึ่งแพทย์ยืนยันว่ายังไงก็ตามต้องรักษาเด็กคนนี้ก่อน
อ่า
ค่ะ
แม้ว่าครอบครัวจะไม่ยอมก็ตามแต่แต่ด้วยกฎหมายเนี่ยต้องเอาเขาไปรักษาก่อน
อืม
ค่ะ
เพื่อให้หายดีแล้วค่อยเอามาลงโทษตามกฎของกฎหมายนะครับล่าสุดเนี่ยครอบครัวของเด็ก
อืม อืม
สิบสี่ ก็ยินยอมแล้วที่จะให้น้อง
ค่ะ
สิบสี่ คนนี้เนี่ยเข้ารักษาตัวนะครับส่วนแผนแล้วก็ระยะเวลาในการรักษาเนี่ยไม่สามารถบอกได้นะครับก็ต้องอยู่ที่ตัวน้องเขาแล้วก็
ค่ะ
ตัวของแพทย์
ดุลพินิจของแพทย์
อืม
อืม
นะครับหลังจากนี้กระบวนการทั้งหมดจะเป็นเรื่องของแพทย์และครอบครัวนะครับต้องรักษาเด็ก สิบสี่ คนนี้ให้หายดีก่อน
ค่ะ
แล้วค่อยกลับมาว่ากันเรื่องคดี เจ็ดวันอันตรายในช่วงปีใหม่นะครับเดี๋ยวเรามาดูยอดสรุปกันดีกว่านะครับหลายคนก็กลับมาทำงานในวันนี้แล้วนะครับเรามาดูกันดีกว่าเนี่ยเกิดอุบัติเหตุนะครับ เฉพาะวันที่หนึ่งมกราคมนะครับก็มีอุบัติเหตุเกิดขึ้น สี่ร้อยสิบเก้า ครั้งครับมีผู้บาดเจ็บ
ว้าว
สี่ร้อยยี่สิบสอง คนครับ
ค่ะ
เสียชีวิต หกสิบสอง ราย
อืม
นะครับแต่ถ้าเกิดว่าจะให้สรุปอุบัติเหตุตั้งแต่ช่วง ยี่สิบเก้า ธันวาคมช่วงที่เปิดเป็นวันหยุดจนมาถึงหนึ่งมกราคมเนี่ยนะครับสี่วันในการร่วมกันรณรงค์นะครับมีอุบัติเหตุ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ครั้งครับแล้วก็มีผู้บาดเจ็บรวม หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ราย
ค่ะ ทัวร์มาลง ทัวร์มาลง